ไปแล้วไป
ไปดิ
ไปด้วยไปด้วย
เอาคืนมา
สงสารเอซันก้าบ้างสงสารเอซันก้าบ้างพี่กำลังไปพี่กำลังไป
อะไรล่ะ
รีวิวโหมด Duo-Race เพิ่งเข้าวันนี้
ก็แบ่งทีมกันตามนี้นะครับชานาคู่โมไลควีนคู่เอ็มบีคู่กับชาบูมคู่กับบาสแล้วผมก็คู่กับแบ็คไปโอ้ ก็มีฟินิกแอตตาแอตตาซ้ำกัน2หมีซ้ำกัน2ฟินิกหลุดมาเยน่าหลุดมาไอริหลุดมาวิโลมายังไงวะวิโล อย่าเพิ่งออกก่อนทุกคนอย่าเพิ่งออกตัว
โอเค
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกหยุด
มึงต้องแคปตอนนี้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นรู้ว่าอยากเล่นน่ะรู้ว่าอยากเล่นน่ะใจเย็น หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้ทางนี้ที่นี้ที่นี้ที่หลังอ่ะ ไปแล้วกู ไปแล้วโอ้ยเป็นหมอกใครวะเนี่ยโอ้ โอ้แล้วใครอยากพุ่งเลย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่พุ่งเลยเหรอ
เอาขี่กับไอ้แบ็คดีกว่าขี่กันสองคน เอาใครขางวะเอ้ย
เฮ้ย
ไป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 
อย่างเลวเลย
โหดอะไรวะเนี่ย
หลังท้ายสัสๆอ่ะ
ไปพี่ยาไปพี่ยาไป
ไปเร็วไปเร็วเลย
พี่ยาพี่ยาพี่ยา ไปแล้ว
เฮ้ยใครมันทำอะไรวะเนี่ย
พี่ยาพี่ยาไปพี่ยาไปเฮ้ยอย่าขังอย่าขังเฮ้ย
อติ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 อันนี้
อุ้ยเฮียไหม
บูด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  เอาหลังท้าย
เอาไป
พี่ยาพี่ยาผมจะที่หนึ่งแล้วเฮ้ยใครวะเฮ้ย
เอากดลงรถทำไมเอาพี่หลังท้าย
เฮ้ยควันอะไรวะเนี่ย
พี่หลังท้าย
ไม่ไหว
โหมดอะไรวะเนี่ยมีคนนัวกันด้วย รถแข่งกัน3คันอะเอ้ย ทรมานที่หายเลยกูเนี่ย โดนไอริโดนแอตตา2ตัวเนี่ย โอ้ยติดโอ้ย
ไป
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้แบ๊กพี่ที่สุดท้าย
เข้าแล้วพี่ยา พี่ยาคนที่สุดท้าย
อยู่อันดับสุดท้าย
พี่ยาเอ้ย
คนอื่นเข้าเส้นชัยหมดแล้วกูยังไม่เข้าเลย
เป็นไง skill กั้น skill ในการกั้นของกู
เฮ้ยเราเป็นที่สุดท้ายพี่น่า
เอาใครที่สุดท้ายอ่ะ
ที่สุดท้าย
เขียวพี่เขียวที่โล
เราที่สุดท้ายป่ะแบ็ค
เขียวพี่เขียว
แบ็คเราที่สุดท้ายป่ะ
เราที่สี่พี่
เอ้าไม่ใช่ที่สุดท้ายหรอ ดูแต้มผมสักก่อน 1.0
เจอกูดักเต็มเลยเฮียดักกับกำแพง
ขอใหม่อีกตาดิแม่งดูแบบไม่ยุติธรรม
โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ย่า
นี่ดูดิ
ว่าไงแบ็ค
ดูดิ แต่
ไม่ พี่เดินช้ามากเลยพี่เซ็ง
พี่ชนะแล้วคิดว่าตัวนี้รอดไหม
ตอนนี้ผมก็มีพี่ว่าจะ
ไปแบ็คไป
ไม่น่ารอด
ไป
เอ้ยพี่ย่า
มีตัววิ่ง
ต้องมาแล้วอ่ะพี่ชาย
คู่ไปเลยไหมคู่ไปเลยไหมเหมือนกันไปเลยหรือเปล่า
ตัวนั้นแหละตัวนั้น
มีซาต้า
พี่ชนะแล้วท่านเนี่ย
ตัวซ้าย
สอง
อะไรนะ
อย่าได้เอาปั่นเน้นปั่นแชร์ให้หมดนะ
พี่ชนะต้องไปนะต้องทำเพื่อทีมเรานะ
ต้นสนามแชร์เลยแล้วพี่ขังข้างหลังกลับไม่ให้ใครไล่
คือแบบทีมผมก้อนสุดอะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมึงดูทีมกูไอ้ย่า
มึงอย่าออกตัวเยอะมึงอยากออกตัวเยอะกูโดนยำคนเดียวตลอด
ไอ้ย่ามึงดูทีมกูทีมกูเหี้ยแค่ไหนมึงรอดูทีมกู
เค
มึงรอดูทีมกูโคตรเหี้ยบอกเลยทีมกูเป็นไงโคตรซีซีโคตรซีซี
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็นโซ
ไม่ใช่เหรอ
เบลดัมอ่ะดำดิ่งไปเลย อย่า ไม่อย่าขำอย่างเดียวอย่าขำอย่างเดียว คือเราอ่ะขังคนอื่นโอเคไหมอย่าขังพี่
พี่โบเลือกเลยไม่ชอบใครก็ล้างคนนั้นไว้ไม่ชอบใครก็ล้างขา
ซูชิคิดแบบเราไหมซูชิเอาไหม
ไม่คือประเด็นคือไล่กินเอาอะไรคิดป่ะ
แล้วพี่เอาตัวอะไรมาวะ เฮ้ยได้อยู่นะทรายดักขาคือทำไมคนอื่นเขาไปไวจังมันมี skill เดินเร็วหรือว่าอะไร
แล้วทำไมเขาเดินได้อ่ะ
ทำไมเขาเดินได้
โอ้
โอ้แข็ง
โอ้ยโอ้ย ไปก่อนละจ้า
ไปก่อนละครับไปแล้วนะครับ นะครับ
เอ้าแล้วกูกลับมาข้างหลังทำไมเนี่ยเอ้าชิโบอยู่
ไปก่อนละจ้า
อ้าวไอโบดัม
ไปก่อนละจ้า
เฮ้ยขอบคุณอัตตาครับเมื่อกี้อ่ะเกียร์
เอ้า
แบ็กไป
หยุด
พี่แบ็คเอ้ยไม่ใช่แต่โมหยาจะทำงี้กับฉัน
ไปเฮ้ยใจเย็นๆ
ไปไหน
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
เฮ้ย
ไปชิโบขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วย
เอาคืนมา
สงสารเอซันก้าบ้างสงสารเอซันก้าบ้าง
ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วที่สองแล้ว
ไปกัน
สงสารเอซันก้าบ้างเฮ้ยเร็ว ตัวละครนี่มีผลกับการเล่นเยอะมาก
อุ้ยใครไม่ยิงอะไรมาวะ
ไม่ต้องเดิน
ไม่แข่ง ไอ้บ้า
ไป
พี่แบ๊กมาด้วย
เร็ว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 
โอ้โอ้โอ้มันปาสตันรัวๆ
หนู
โดนโดนโดน
พี่ย่าผมที่หนึ่งพี่ผมโคตรไกลเลยพี่
เฮ้ยขึ้นมาชิโบขึ้นมาชิโบ
ไกลมาก
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันไกลเกิน
อะไร
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
อะไรล่ะอะไรล่ะก็มาดิก็มาดิอะไรล่ะอะไรล่ะ
กูพูด
อะไรล่ะ
เรียวอันตีใจกู
นี่แน่
ไอ้บาสไอ้บาสอย่าบาสอย่าบาสอย่า
นี่แน่บาสเอามันบาสสอยมันสอยมันบาส
เม
อะไรตัวอะไรไม่เคยเลยเนี่ย
โยโย่
โดน
skill มันเยอะจังวะข้างหน้าเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่บุเป็นไงความหวังความหวังเป็นไงชิบุ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไม่โหลอ่ะไม่โหลอ่ะเฮ้ย
อย่านะ
ไม่โหลอ่ะไม่โหลอ่ะ ใครโหลอ่ะไอ้เซนก้า โดนอย่างช้าเลยดูดิ เฮ้ยเราที่หนึ่งว่ะแบ๊กเราที่หนึ่งว่ะ
ที่สองนะครับ
ไม่เคยได้ที่สุดท้ายอะครับ
ไม่คือตอนเนี้ยมันคำนวณอันดับจากยังไงวะ
ไม่รู้อะ
1.0
เข้าที่หนึ่งที่หนึ่งได้คะแนนเยอะสุดแล้วก็ที่สุดท้ายได้ที่คะแนน
อ๋อแต่ละที่มันจะมีแต้มใช่ไหมแล้วมันเอามาบวกกัน
มึงเห็นด้านหน้าด้านหลังรวมกันไหมของมึงมันได้20 26ไงคู่
อ๋อไม่พี่มันนับจากคนแรกที่เข้าเว้ย
แต่แบ็คมันเข้าที่2ไงมันเลยได้ขึ้นเป็นที่1แทนเพราะว่าคนที่ได้แต้มเยอะสุดของฝั่งมึง
ก็อันดับนะครับก็ได้จากการที่แบบว่าทั้ง2คนในทีมแต้มบวกกันแล้วเยอะที่สุดนะทุกคนก็แต้มจะเยอะจะน้อยอยู่ที่ว่าเข้าอันดับที่เท่าไหร่นะก็ตามนี้ครับ
ไม่ใช่หรอ
ผมก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละทุกคนลองไปหาเอาอีกทีนึงแต่ว่ามันก็เป็นโหมดที่แบบสนุกอะเอามาเล่นเป็นโหมดบันเทิงที่แบบว่าฮาๆกับเพื่อนได้นะทุกคนคือดิฟกันกระจายคือสำคัญเลยโหมดนี้เลือกตัวให้ดีฮะที่มันมีให้ทั้งหมดประมาณ10ตัวเลือกให้ดีอย่าไปเลือกแอสเซนกา เดินแจกทรายใครก็ไม่ได้สักคน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย